สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ พบกันเช่นเคยนะคะ ทุกท่านวันนี้เดี๋ยวบุหงาจะพาทุกท่านนะคะ มาชมแบบบ้านจะเป็นทรงโมเดิร์นสวยเก๋นะคะ สีเทาเลยนะคะ หลังกำลังดีกระทัดรัดนะคะ ทุกท่านขนาดหกคูณเก้าเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงเราไปชมพร้อมๆกัน หลังนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะคะ ทุกท่าน จะเป็นขนาดหกคูณเก้านะคะ เดี๋ยวเป็นอย่างไรบุหงาจะพาทุกท่านเดินชมในแต่ละจุดไปด้วยกันค่ะ นี่นะคะทุกท่านสวยไม่เอ่ยนะคะ หลังนี้นะคะ มองจากด้านหน้านะคะจะเป็นล็อกละสามเมตรนะคะ หน้ากว้างหกเมตรเนาะแล้วก็สำหรับด้านลึกนะคะจะลึกเก้าเมตรนะคะ ก็จะเป็นขนาดล็อกละ สามเมตรนะคะเก้า หก ห้าสิบสี่ตารางเมตรนั่นเองนะคะ นี่นะคะ กำลังเป็นโทนนิยมเลยนะคะ โทนสีเทานะคะทุกท่าน หลังนี้นะคะแจ้งงบประมาณเลยนะคะ เท่าที่เห็น ห้าสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ งบประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะ มีอะไรบ้างไปชมด้วยกันเลยนะคะ มองจากด้านหน้านะคะ ทุกท่านก็จะเป็นทางขึ้นฝั่งทางด้านขวานะคะ หลังนี้ลาดฟุตบาทกว้างมากเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะก็จะประมาณนะคะ ฝั่งนี้เนาะ สองเมตรห้าสิบนะคะ ทุกท่าน แล้วก็ด้านหน้าจะมีบันไดทางขึ้นบริเวณด้านหน้าระเบียงตรงนี้นะคะหนึ่งขั้น แบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยระแนงนะคะ ก็จะเป็นระแนงเหล็กตัดด้วยระแนงเชอร่านะคะ ในส่วนของเหล็กก็จะทาเป็นโทนสีดำนะคะ เป็นแนวตั้งนะคะ เป็นแบบแผงนะคะ ลักษณะนี้อาจจะไปชมด้วยกันนะคะ ก็เพื่อเป็นไอเดียสำหรับท่านใดอยากสร้างแบบนี้นะคะ ก็จะตกแต่งด้วยไฟกิ่งนะคะ สวยงามเลยเนาะ น่ารักกำลังดีนะคะ นี่นะคะ ไฟกิ่งเนาะ นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะตกแต่งนะคะ เป็นลักษณะกระจก นะคะ เป็นบานโชว์นะคะ ฝั่งนี้เป็นหนึ่งห้องนอนนะคะ ทุกท่านลักษณะนี้เนาะ หลังนี้ยกพื้นสูงประมาณนะคะสามสิบเซนติเมตรนะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นนะคะกันแสงนะคะ ตรงนี้นะคะ จะสูงประมาณนะคะสี่สิบเซนติเมตรได้นะคะ ทุกท่านอ่ะ เดี๋ยวบุหงาพาทุกท่านเดินวนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปชมภายในประมาณไหนยังไงนะคะ น่าอยู่จังเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยเนาะ นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นทางด้านซ้ายของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีสองห้องนอนนะคะ ขออนุญาตชี้นะคะ ฝั่งนี้ห้องนอนสามคูณสามแล้วก็อีกล็อกหนึ่งนะคะ เป็นสองห้องนอนนะคะ ขนาดห้องก็สามคูณสามเช่นกันนะคะ ส่วนที่ยื่นออกจากตัวบ้านนะคะ ทุกท่านก็จะยื่นประมาณนะคะ นี่นะคะ ยื่นออกจากตัวบ้านประมาณ แปดสิบเซนติเมตรก็จะมีลาดฟุตบาทโดยรอบนะคะ ประมาณหนึ่งเมตรในฝั่งซ้ายและขวาเนาะแต่ฝั่งทางด้านหน้าก็จะลาดเยอะหน่อยนะคะทุกท่าน น่ารักกำลังดีเลย เดี๋ยวพาทุกท่านเดินวนรอบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมนะคะ จะเป็นขนาดประมาณหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรก็ จะเป็นเหล็กดัดพร้อมเลยนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะตัดขอบนะคะ ด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ จะตัดขอบด้วยแกรนิโต้ความสูงประมาณนะคะยี่สิบเซนได้นะคะ แล้วก็สำหรับเสานะคะ ก็จะเป็นโทนสีเทาแต่อ่อนลงมาหน่อยนะคะ ลักษณะนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะมีประดับด้วย บล็อกกระจกแก้วนะคะแปดบล็อกด้วยกันลักษณะนี้นะคะ ฝั่งที่เห็นนะคะล็อกสุดท้ายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ทุกท่านอีกหนึ่งห้อง ก็จะมีเหล็กดัดพร้อมเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านที่บุหงายืนอยู่นี้นะคะ จะเป็นด้านหลังนะคะนี่นะคะ ก็มีเทฟุตบาทโดยรอบนะคะ จะเป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหลังนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องก็จะตกแต่งด้วยบล็อกกระจกแก้วเช่นกันเนาะ เดี๋ยวบุหงาพาทุกท่านนะคะ เดินไปในบริเวณนะคะ ฝั่งทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพาดูด้านหลังบ้างเนาะ ประมาณไหนยังไงนะคะ อ่า นี่นะคะ บริเวณนี้จะอยู่ด้านหลังนะคะ ประตูที่เห็นก็ประตูทางออกทางด้านหลังบ้านนั่นเองนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ อยู่ด้านซ้าย หากมองจากด้านหน้าก็จะลาดฟุตบาทยื่นมาเยอะหน่อยนะคะ เผื่อเป็นลานอเนกประสงค์นะคะ สามารถตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้ได้เลยนะคะ กำลังสวยนะคะเก้าคูณหก ห้าสิบสี่ ตารางเมตร สำหรับดั้งที่เห็นเนาะ ดั้งตัวบ้านนะคะ ทุกท่าน สูงประมาณหนึ่งเมตรได้นะคะ จะเป็นโทนสี นะคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ จะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นนะคะ ดั้งในฝั่งทางด้านหน้านะคะ จะลาดเทลงประมาณ สี่สิบ เซนได้นะคะ จะเป็นทรงโมเดิร์นสองสเต็ปกำลังสวยนะคะ งบประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาทได้อะไรบ้าง เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศภายในกันเลยเนาะ นี่นะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นระเบียงด้านหน้าบ้านนะคะ ทุกท่านก็จะเป็นสเต็ปนะคะ บันไดทางขึ้นหนึ่งขั้น ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ กระเบื้องนะคะ จะเป็นโทนลายไม้นะคะ ในบันไดทางขึ้นเนาะ แล้วก็พอขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นนะคะ กระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ขนาด หกสิบคูณหกสิบ จะเป็นโทนสีงาช้างนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ระเบียงด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นขนาดสามคูณสามนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ จะเป็นแบบเปิดโล่งนะคะ โปร่งๆนะคะ ไม่ได้ตีฝ้านะคะ ทุกท่านนี่นะคะ ก็เดี๋ยวบุหงาหมุนให้ทุกท่านได้ชม ด้านหน้าก็จะทำเป็นแผงลักษณะนี้นะคะ ชิดขอบนะคะ เป็นลักษณะแนวตั้งเนาะ จะเป็นเหล็กขนาดนิ้วคูณสองประมาณนี้นะคะ ก็เป็นสองแผงนี่นะคะ อันนี้ตรงมุมเนาะ ด้านบนก็จะทำเป็นนะคะ กันแดดกันแสงแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้เนาะ ถือเป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับใครที่อยากสร้างประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ฝั่งทางด้านหน้าก็จะมีนะคะ ในส่วนของนี่นะคะ หน้าต่างบานโชว์นะคะ จะเป็นแนวตั้งนะคะ แนวยาวเนาะ แล้วก็ประตูทางเข้าก็จะเป็นประตูนะคะ ลายไม้ ประตูไม้เลยนะคะ จะเป็นขนาดประมาณหนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะคะ หน้ากว้างเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศภายในด้วยกันนะคะ นี่นะคะ เด็กๆกำลังทำการบ้านเลยเนาะ อ่า พอเข้ามานะคะ ภายในจะเป็นทรง แอล ลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ ทุกท่านก็จะว่างไปนะคะ หนึ่งล็อกนะคะ สองล็อก สามล็อก แต่ละล็อกก็สามคูณสามนะคะ เป็นทรง แอล กว้างๆแบบนี้นะคะ เด็กๆก็กำลังนอนทำการบ้านกันอยู่เนาะ นี่นะคะ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นนะคะ กระจกอลูมิเนียมนะคะ จะเป็นหน้าต่างขนาดประมาณหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรนะคะ มีเหล็กดัดพร้อมมุ้งลวดนะคะ ทุกท่าน นี่ ภายในจะเป็นโทนสีครีมนะคะ หรือสีไข่ไก่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ห้องนอนนะคะ จะขออนุญาตไม่เข้านะคะ ก็จะเป็นพื้นสีเดียวกันนะคะ เป็นแกรนิโตสีงาช้างนะคะ ก็จะมีสองห้องนะคะ อันนี้นะคะ ห้องนี้สามคูณสามพอหมุนมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทุกท่าน ฝั่งนี้นะคะ ก็อีกหนึ่งห้องนะคะ จะเป็นส่วนที่ยื่นไปข้างหน้านะคะ ขนาดเดียวกันสามคูณสามมีสองห้องนอน แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะ ทุกท่าน ก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ จะเป็นแบบเปิดโล่งนะคะ ถ้าบ้านไหนไม่ได้ติดแอร์นะคะ ก็ไม่ต้องใส่ฝ้าก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ โล่งโปร่งนะคะ ทาโทนสีครีมประมาณนี้ก็ให้บ้านแลดูกว้างนะคะ เดี๋ยวบุหงาจะไปมุมทางด้านหลังนะคะ จะเป็นมุมทางออกนะคะ ตอนนี้บุหงาอยู่ในมุมนะคะ ประตูออกทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะหันนะคะ ให้ทุกท่านได้ชมประมาณไหนยังไง นี่นะคะ ก็ตกแต่งด้วยม่านนะคะ ลายดอกไม้สีชมพูประมาณนี้เนาะก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของเจ้าของบ้านนะคะ ก็จะเป็นทรง แอล แบบนี้นะคะ ลักษณะนี้ขออนุญาตชี้นะคะปึ๊บ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ห้องนอนนะคะหนึ่งห้อง สองห้องนะคะสามคูณสามแต่ละล็อกก็สามคูณสามนะคะเก้าคูณหก ห้าสิบสี่ตารางเมตรนะคะ โครงสร้างเหล็กทั้งหลังแบบนี้เลยนะคะ ทุกท่าน สวยงามเนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวบุหงาพาทุกท่านออกไปนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ นี่นะคะ ออกมาก็เจอบรรยากาศโล่งๆประมาณนี้นะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นั้นนะคะ งบประมาณนะคะ สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ถามว่าที่ได้งบนี้เนื่องจากอะไรนะคะ ทุกท่านก็แจ้งนิดนึงนะคะ คุณพ่อเจ้าของบ้านนะคะ เป็นช่างนะคะ เป็นช่างอยู่แล้วมีวิชาชีพช่างอยู่แล้วนะคะ บวกกับว่าก็จ้างช่างบ้านเราเป็นรายวันนะคะ ก็ เลยได้งบนี้ แล้วก็ภายในไม่ได้ตีฝ้านะคะ แต่ณปัจจุบันนะคะ ทุกท่านก็งบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ค่าของก็แพงขึ้นในทุกๆวันเลยนะคะ ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นค่าเหล็กนะคะ ค่าหลังคาสันไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ก็แพงไปหมดเลยนะคะ ทุกท่าน ก็ดูเพื่อเป็นไอเดียเป็นแบบนะคะ ทุกท่าน หลังนี้นั้นนะคะ มีหนึ่งห้อง โถงหนึ่งระเบียงนะคะ แล้วก็สองห้องนอน ห้องน้ำนะคะ ก็จะใช้ภายนอก เพราะว่าบ้านจะมีสองหลังนะคะ ก็คือจะเป็นบริเวณนี้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครเพิ่มเติมห้องน้ำหรือห้องครัวภายในก็จะต้องเพิ่มงบไปกว่านี้อีกนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้บุหงาขอบคุณนะคะ ทุกท่านทุกการติดตามเลยเนาะที่กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกท่านก็เดี๋ยวมีคลิปดีๆมานำเสนอกันใหม่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ